วุฒิเดชาสินและท่านรองประธานคุณดาวชยาวุฒิเดชาสินค่ะ และสวัสดีครอบครัวพร้อมมิตรทุกท่านนะคะ ดิฉันวันนี้ได้รับเกียรติที่มาแชร์ความประสบความประทับใจค่ะ ประทับใจในเรื่องธุรกิจนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสให้รู้จักธุรกิจอันยิ่งใหญ่นะคะ คือคุณรัชกิจวราพัฒน์ค่ะ ดิฉันชื่อประนอมเจริญสลุงค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ คือเป็นแม่ค้าขายยำแหนมค่ะ ก็หายใจไม่ทั่วท้องนะคะ ขึ้นเวทีทีไรหายใจไม่ทั่วท้องทุกที ความรู้สึก ก็เริ่มจากการขายของ แล้วก็น้องแนะนำมานะคะ คือทานสินค้า พอรู้ว่าทานสินค้าดี ทานสินค้าดีแล้วก็บอกต่อนะคะ บอกต่อกับลูกค้า แล้วก็ไปขายเอง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงกับตัวเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงของตัวเอง แล้วก็ต่อไปก็คือเริ่มเรียนรู้ เรียนรู้จากทางธุรกิจของบริษัทพร้อมมิตรค่ะ ก็มีการเรียนรู้การเข้าคอร์สไปทริปนะคะ ก็คือการเรียนรู้นี่คือคือการเข้าประชุมทางบริษัท มีการเปิดการประชุมก็ไปประชุมทางทางบริษัทนะคะบริษัทสำนักงานใหญ่เราก็คืออยู่ที่ปทุมธานีนะคะ จะไปประชุมตลอด แล้วก็มีการจัดทริปก็คืออาจะไปทุกทริปเลยนะคะ ก็จะมีทริปครั้งแรกก็คือกินปูดูเหยี่ยว แล้วรอบสองนะคะ ก็มีการสัมมนาสัมมนาที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ก็มีมีกิจกรรมมีการจัดจัดสัมมนานี้ก็ไปทั้งครั้งหนึ่งและครั้งสองเลยนะคะ ก็มีได้การได้ความรู้แล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็มาปรับปรับปรุงตัวเองค่ะแล้วก็มีการจัดทริปจัดทริปไปลงเรือไปล่องเรือนะคะ ไปทานอาหาร ไปทานอาหารล่องเรือใหญ่นะคะ คือไม่เคยนั่งเรือใหญ่ ไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ คือแบบประทับใจเลยค่ะ ประทับใจธุรกิจของบริษัทพร้อมมิตรมากเลยค่ะ แล้วก็มีการไปสัมมนาครั้งสุดท้ายเนี่ยนะคะ คือไปที่พัทยาบีชนะคะ เหนื่อย เหนื่อยมากค่ะ มีความรู้สึกเหนื่อยมากเลย ไม่ทั่วท้องเลย เหมือนตัวเองไปวิ่งตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ ค่ะ แล้วก็ไปพัทยาบีชนี่ก็คือมีความประทับใจที่ว่ามีได้ความรู้แล้วก็เรียนรู้มา ก็จะได้ความรู้ที่ว่า ที่ท่านประธาน ให้ความรู้แล้วก็มีวิทยากรที่ให้ความรู้นะคะ ในเรื่องอาจะเป็นผู้นำที่ดีต้องทำตัวอย่างไร ต้องอาต้องมานำต้องมาประพฤติกับตัวเองอย่างไร แล้วแล้วคิดคติแบบไหน ในเรื่องไม่ให้คิดลบ ให้แต่คิดบวก แล้วก็ทัศนคติเรื่องทัศนคตินะคะก็คือสองสองอย่างนี้นะคะ ก็คือเรื่องคิดบวกกับคิดลบนี่คือสำคัญมากนะคะ กับการทำงานในทีมงานของเราค่ะ ก็ เอาก็ขอขอบคุณกันแล้วกันนะคะ ขอขอบคุณท่านประธานและรองประธานนะคะ ที่ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็ตอบโจทย์ทำให้เราดูแลสุขภาพแล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ คือก็แนะนำนะคะก็คืออยากให้ พี่น้องครอบครัวพร้อมมิตรของเราอะค่ะ ทานผลิตภัณฑ์พร้อมมิตรของเรานะคะ คือกินดีเห็นผลแล้วก็ดูแลสุขภาพได้เด่นชัดนะคะ แล้วสุดท้ายนี้นะคะ เป้าหมายของดิฉันก็คือ อยากได้ อยากได้รายได้วันเอาเป็นเดือนดีกว่าค่ะ เป็นเดือนละหลายหมื่นก็แล้วกัน แล้วก็อยากได้ ทีมงานที่ว่าติดตัวตามไป ไปทุกคลิปหรือว่าไปทุกคอร์สของบริษัทค่ะ ขอบคุณค่ะ